หมื่นแสนไลค์แชร์ ไม่แคร์เท่าหนึ่งคอมเมนต์ ยุค ICT หัวใจภักดีลำบาก ตกทุกข์ได้ยาก ลำบากยากเกินทำใจ เพียงเสี้ยวนาที ใจหนีไปมีรักใหม่ ต้องทนทำใจ เริ่มใหม่ทำใจทุกวัน เข็มนาฬิกา เวลาวนอยู่ที่เก่า พระจันทร์ยามเช้า เงางามไม่มีสีสัน สายรุ้งถักทอ พ.ศ. เปลี่ยนไปทุกวัน โลกหมุนเปลี่ยนผัน สำคัญใจคนเปลี่ยนไป หมื่นแสนไลค์แชร์ ไม่แคร์เท่าคอมเมนต์เจ้า ยามบอกว่าเหงา เบาๆเข้าถึงข้างใน เหมือนโดนฟ้าผ่า ตกลงมากลางใจ รับไว้ไม่ไหว หัวใจคนไกลคนนี้ ยุค ICT หัวใจภักดีลำบาก หลบมุมหลบฉาก ยากที่จะเดินหนี แอบมองทุกวัน หัวใจมันไม่รักดี ยุค ICT ถึงเจ็บก็ทนทำใจ ยุค ICT ถึงเจ็บก็ทนทำใจ ประทีปแซมไพร 25 มีนาคม 2562 อ่าวมะนาว ประจวบคีรีขันธ์